Lake Como ค่ะ
I can't stay. No, I always gotta go. Playing house, this ain't a home with my soul on the
นี่คือสิ่งที่ฉันชอบที่สุดนั่นคือ balcony หรือว่าระเบียงนะคะ โฮ้ย3 คืนที่นี่นะคะสนนราคาแล้วนะคะก็อยู่ที่คืนละสระน้ำอุ่นที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำสวยมาก
Keep playing these.
ว้าว นี่คือ shop ที่อยู่ในโรงแรมนะคะ คือไม่ต้องพกเสื้อผ้ามาก็ได้อะมีคนอยากให้ทำคอนเทนต์แบบแม่มิวกี้ไม่พกเสื้อผ้ามาทำได้เลยที่เนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้ซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิวกี้อยู่ที่ Lake Como ค่ะ
I can't stay.
แล้ววันนี้มิวกี้ตั้งใจมากที่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปิดประสบการณ์เหมือนได้เที่ยวไปกับมิวกี้นะคะนี่ก็คือโรงแรมที่มิวกี้พักนั่นเองค่ะ ก็คือโรงแรมวิลล่าดีเอสเต้ค่ะเพื่อนๆค่ะจะบอกเลยว่าสวยมากสวยแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดว่ามันสวยยังไงนะคะอ่ะเอาง่ายๆแค่ดูวิวด้านหลังก็คือสวยมากแล้วแม้จะย้อนแสงก็คือยอมค่ะ แล้วเดี๋ยวมิวกี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูห้องที่มิวกี้พักนะคะ3 คืนกับที่นี่ว่าห้องสวยขนาดไหนนะคะ แล้ววิวสวยขนาดไหน ยังไงมิวกี้ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิวกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
I can't stay.
วิลล่าดีเอสเต้ถึงแล้วค่ะ ว้าว
Go. Playing house, this ain't a home with my soul on the road. I can't stay. No, I always gotta go.
และนี่นะคะก็คือทางเข้าตึกที่เป็นห้องนอนของเรานะคะ ไปกันค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาลิฟต์วินเทจมีความสีชมพูไดพรมและที่พักของเรานะคะสำหรับ3 คืนนี้ หา มันมีความวินเทจมากๆนะคะเพื่อนๆเขามีมา 350 ปีแล้วนะคะ ตึกนี้ที่สำคัญนะคะ 150 ห้องนี่คือแต่งไม่ซ้ำกันสักห้อง เดี๋ยวมันอาจจะถึงหา เอ๊ะ เฮ้ย Walk in closet นะคะโอ้ใหญ่โตมาก และถัดมานะคะก็เป็น living room ค่ะ วินเทจมากค่ะ อ้ายนี่คือสิ่งที่ฉันชอบที่สุดนั่นคือ balcony หรือว่าระเบียงนะคะ เฮ้ย ทุกคน มันสวยมาก
และมีสองระเบียงครับ
เฮ้ย ไฮ โรงแรมนี้นะคะเพื่อนๆค่ะทุกหน้าหนาวนะคะคือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปคือเดือน 11 เนี่ยเขาจะปิดจนถึงเดือน 3 เลยนะคะเดี๋ยวก่อนที่ฉันจะรีวิวต่อเดี๋ยวนะนี่คือ เตียงนะและนี่คือ ระเบียงนะ สวยแบบ ตาจริงๆที่เราเห็นนะมันสวยมากเลยค่ะแล้วน้องกาเนตก็คือแบบ happy กับนกเป็ดน้ำต่างๆตรงนี้มากเลยนะคะ วินเทจมากนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนี่อะไรเปิด Oh my goodness ให้เราออกไปชม garden ได้อีกนะคะ Oh my god ฮะ3 คืนที่นี่นะคะสนนราคาแล้วนะคะก็อยู่ที่คืนละ 100,000 บาทค่ะ มันสวยอะไรขนาดนี้อ่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆคือการ์เด้นนะคะระหว่างทางเดินจากตึกแรกนะคะไปจนตึกห้องเรานะคะส่วนด้านในนั้นนะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำ indoor แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆเป็นสระน้ำอุ่นที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำค่ะ โดดเดี่ยวผู้เดียวดายดิฉันจะต้องมาเจอตรงนี้ค่ะส่วนตรงนู้นนะคะก็จะเป็นห้องนอนของเราค่ะ
I can't stay. No, I always gotta go. Playing house, this ain't a home with my soul.
โต๊ะของเรานะคะ
Always gotta go.
ก่อนอาหารนะคะ
Playing house, this ain't a home with my soul on the road.
I can't sit still for a minute. I'm so dead set on indifference.
ตัวนี้นะคะคือโบจุน KT โกโก้ค่ะ ข้อดีของเขานะคะก็คือเป็นโกโก้สูตรที่ไม่มีแป้งค่ะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ คือเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราทานแป้งนะคะ หรือว่าทานน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันก็จะแบบไปสะสมแล้วทำให้เราเกิดไขมัน หรือว่าโรคอ้วนได้นะคะ โกโก้ตัวนี้นะคะเขาก็เลยใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ ซึ่งหญ้าหวานนะคะก็จะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีโปรตีนของถั่วเหลืองแล้วก็ยังมีไฟเบอร์ช่วยให้เราขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คือแคลอรี่น้อยมากค่ะเมื่อกี้คิดว่าเหมาะกับคนที่ชอบทานหวานนะแล้วก็แบบอยากเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูนะคะว่าทานหวานยังไงให้ไม่อ้วนเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะก็คือโกโก้คีโตเพื่อสุขภาพค่ะถ้าเราไม่อ้วนนะคะเรากินอาหารแบบที่ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆค่ะก็จะทำให้สุขภาพของเรานะคะดีขึ้นด้วยค่ะยิ่งถ้าเพื่อนๆนะคะทานควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะก็คือจะยิ่งเห็นผลดียิ่งขึ้นเลยค่ะในส่วนของการทานนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากลดน้ำหนักนะคะมิวกี้แนะนำให้ทานก่อนอาหารสัก 15-20 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยากลดน้ำหนักนะคะ แต่แค่อยากทานของหวานแบบไม่อ้วนนะคะ ก็ทานควบคู่กับอาหารได้เลยค่ะ แล้วก็เขาสามารถชงร้อนแล้วก็ชงเย็นได้นะคะ วิธีทานก็คือง่ายมากค่ะ เพื่อนๆก็คือสามารถทานได้ก่อนอาหารเช้านะคะ หรือว่าก่อนอาหารเย็นได้เลยค่ะ อร่อยด้วยนะ จริงๆเมื่อกี้ชอบมากเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นแบบมากๆ และที่สำคัญนะคะ ก็คือเขายังช่วยเรื่องหุ่นแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
On the road.
See, I've been lost in my thoughts, and my thoughts they too obscure to usher off. Sorry, Ma, I just thought you were my world. Now you're not, and I'm just
Thank you.
My pleasure, lady.
Yeah, thank you, Danny.
Enjoy your breakfast.
Yeah, thank you.
Yes. โห
แค่ทรัฟเฟิลก็ happy แล้วค่ะ ที่นี่คือเสิร์ฟทรัฟเฟิลเป็นบุฟเฟ่นะคะ ปังมากดูให้แบบ
Probably think me a mess. Pops probably want to beat my ass to death.
I can't stay. No, I always gotta go. Playing house, this ain't a home with my soul on the road. I can't stay. No, I always gotta go. Playing house, this ain't a home with my soul on the road.
I can't sit still for a minute. I'm so dead set on indifference. Keep it Charlie, stay down with them Dickens. Let's get around like it's the 80s. Right round, let's keep spinning. Let's keep playing these games that we don't want to finish. And I'm sorry if that sounds a bit bitter, but I am to the core. You want the whole damn thing. Then you ask him for more. You want that old jive swing. You take up all of the floor. I'm fine with standing at the edge of the door. You be
ข้างนอกนี้นะคะก็จะเป็นแบบมุมนั่งจิบชานะคะ ริมน้ำซึ่งแบบมันสวยมากตอนบ่ายนะคะเราก็จะชอบมานั่งจิบชากันตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าสวยมากอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ โรงแรมก็คือมีท่าเรือของตัวเองเลย ไม่ต้องแบบไปขึ้นที่อื่นอะไรเงี้ยนะเก๋เนาะดีมาก ซึ่งพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันนะคะ จะบอกเลยว่าไม่ต้องออกไปเที่ยวที่อื่นเลยอะแค่ในโรงแรมก็คือแบบ happy แล้วอะอยากจะเสพอยากจะแบบ spend time ในโรงแรมมากๆ เพราะว่ามันแบบสุดจริงๆ ยอมรับเลยอะคุ้มราคาค่ะ มื้อเที่ยงนะคะมิวกี้ก็ขอทานโบจุนอีกนะคะ คือจริงๆอะเหมาะมากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่แบบติดหวานนะชอบทานชานมไข่มุกชอบทานน้ำหวานนะคะ คือตัวนี้จะช่วยได้มากแล้วก็ทานแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวโบจุนเนี่ยเขาใส่ไฟเบอร์มาด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยอิ่มเร็ว แล้วก็ทำให้เราไม่ค่อยหิวระหว่างวันเมื่อเช้าเราดื่มแบบร้อนนะคะ มื้อเที่ยงเราดื่มแบบเย็นค่ะ
Always gotta go. Playing
มิวกี้ชอบมากนะคะ เพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ยคือเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากนะคะ เหมือนเราได้ดื่มโกโก้จริงๆนะคะ หรือว่าได้ดื่มชาไข่มุกจริงๆเลยค่ะ และโปรตอนนี้ของเขานะคะ ปังมากค่ะเพื่อนๆ ปกตินะคะ 5 กล่องนะคะ อยู่ที่ 1,950 บาทค่ะ แต่สำหรับโปรตอนนี้นะคะ 5 กล่องเหลือ 1,000 บาทค่ะ แต่เพื่อนๆจะต้องรีบสั่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเขามีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ อันนี้คือวิวโรงแรมทางออกของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ ปังมาก แล้วข้างหน้านะคะก็คือแบบมีร้านช้อปปิ้งเป็นร้านแบรนด์เนมนะอ่ะแวะหน่อยไหมคุณแดนนี่แวะนิดนึงอ่ะเข้าจอดเลยค่ะเข้าข้างหน้าเลยค่ะอ่ะดิฉันขอเข้าร้านนี้หน่อย
I can't stay. No, I always gotta go.
มี Hermès ขายด้วยนะคะ
With my soul on.
จึ้งมาก ของเยอะมาก นี่คือร้านในโรงแรมนะคะ ที่แบบรวมแบรนด์นะ คือเยอะมาก
Playing house, this ain't a home with my soul.
ข้างบนมีอีกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่คือช็อปที่อยู่ในโรงแรมนะคะ คือไม่ต้องพกเสื้อผ้ามาก็ได้อะมีคนอยากให้ทำคอนเทนต์แบบแม่มิวกี้ไม่พกเสื้อผ้ามาฉันทำได้เลยที่เนี่ย
Let's keep playing these games that we don't want to finish. And I'm sorry if that sounds a bit bitter, but I am to the core. You want the whole damn thing, then you ask him for more.
เพื่อนๆค่ะ นี่คือกระเป๋าของอามิน่า มอลดีนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พี่แดนนี่ซื้อไว้ไหนให้ดีคะ
Be the life of the party.
พี่ว่าดำมันเท่ดี
แม่
ซื้อสองใบเลย
<laughs> แม่บอกซื้อ2ใบเลย
Take it back before this started. You want the love, I don't got it.
สวยไหมคะ
สวยมากครับสวยมากสวยตะลึง
โอ้เหรอ
Heavy to listen to fall.
ทั้งชุดได้ไหมคะคุณแดนนี่
ได้ครับ
คุณแม่มิวกี้มาแล้วไม่ช้อปปิ้งมันเหมือนมาไม่ถึง
Why you always gotta go?
มิวกี้ก็พร้อมแล้วค่ะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสวนพร้อมๆกับมิวกี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
She wanna know me.
สวยมาก Oh my god very beautiful สวยแบบมากๆค่ะ
I can't stay.
และนี่คือสวนของโรงแรมนะคะบอกเลยว่าสวยมาก เป็นยังไงคะเพื่อนๆ โรงแรมสวยใช่ไหมคะเมื่อกี้บอกแล้วว่าสวยมากค่ะ คุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะความพิเศษของคลิปยุโรปนี้นะคะ คุณแม่มิวกี้มีความสุขก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขด้วยนะคะเพียงเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และเปิดเป็นสาธารณะนะคะ คุณแม่มิวกี้จะสุ่มแจกให้เลยค่ะสำหรับโบจุน KT โกโก้ค่ะ 10 รางวัล วันนี้มิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามิวกี้ in Europe EP หน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ร้านอาหารก็จะแบบหรูหราหมาเห่าแบบนี้นะคะ คือโรงแรมนี้สวยทั้งกลางวันแล้วก็ กลางคืนเลยนะคะ